นะหนูว่าอะไรนะ
มาเป็นยังไงอยากกินน้ำแข็งใส่อะไรบอกแม่นะถ้าแม่มา
อ๋อขายยังไงคะ
ขายถ้วยละ20
อ๋อ20
20 20
แล้วลูกชิ้นขายไม้เท่าไหร่คะ
ยายลูกชิ้นขายไม้เท่าไหร่อ่ะ10 บาท
อ๋อ10 บาทลดราคาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันทำไม
เดี๋ยวขาดทุน
ขาดทุน <laughs> ไหนหมอนใครนะอุตส่าห์ยกมาหมอนใครคะลูก
หมดไม่มีค่ะ
หมอนแม่เมย์อ๋ออันนี้แม่เมย์ซื้อให้สองอันเลยใช่ไหมคะ
ใช่หนึ่ง
อ๋อ
สอง สองอันเลย
อืม
อ่ะอันนี้คือเป็นยีราฟอันนี้คือม้าโพนี่
ยีราฟ ม้าโพนี่ด้วยโอ้โหน่ารักจังเลย อืม
ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ใช่
ใช่ไหม
ป้าเบญจกายจำตาได้นะม้าโพนี่เป็นอย่างนี้แหละ
ม้าโพนี่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งม้ายูนิคอร์นใช่ไหม
ยูนิคอร์น
ยูนิคอร์น
ค่ะ สวยจังเลยน้อง น้องข้าวชอบอันไหนคะ
อัน ไม่รู้
อ๋อชอบทั้งสองอันเลยใช่ไหม
ชอบทั้งสองอันเลยไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
แล้วเราจะพูดยังไงแล้วเนี่ยดีใจเนอะโอ้ FC รักหนูจังเลย
นี่
FC รักหนูจัง
ตัง
FC รักหนูจังเลย
เนี่ยมันเป็นหนูนะ
อืม
ว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่
แต่ไม่กล้าเอามาหนูหรอก
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวสกปรก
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 แม่เมย์ก็แม่เมย์ซื้อให้ใช่ไหมลูก
ได้
แม่เมย์ก็อยากให้หนูหนุนน่ะ
แม่จ๋าไปซื้อน้ำแข็งหลอด
อ๋อค่ะค่ะ อืม สีเข้ากับชุดเลยลูกสีชมพู
อะไรเบาะนอนนี่เบาะนั่ง
หมอน
หมอน
แม่เมย์ซื้อให้
อ๋อมี
ค่ะ
ซื้อให้สองอะไร
ค่ะ
แม่จ๋าไปไหนมาเนาะใส่ไปซื้อน้ำแข็งมา
ค่ะ
ไปซื้อน้ำแข็งมาทำให้ลูกค้า
อ๋อค่ะ ได้เรียกลูกค้ามั้งไหมคะ ไม่ได้เรียกเพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้วเนอะไม่ต้องเรียกอืม
จ้ะ แต่เพราะว่าเขาเห็นอยู่แล้ว
อืม
น้ำอัดลมหนูยังขายอยู่นะ
อืมน้ำอัดลมก็ขายค่ะ
นี่ไงเห็นปะ โอ้โห
โอ้โหกติยังสีชมพูอ่ะคิดดู
ผม รู้ป่ะทำไมสีผมแม่แบบเป็นแบบนั้นแม่ย้อมใหม่
อ๋อแม่ย้อมผมใหม่ถึงว่าแม่เปิ้ลสวยขึ้น เออไปทำที่ไหนมาคะ
แม่ไปทำที่ไหน
ทำอยู่ร้าน ร้านพี่เมย์
ร้านพี่เมย์
อ๋อที่ข้างๆบ้านตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
ที่อยู่ห้องเก่า
ที่ ข้างๆบ้านห้องเก่าอ่ะ
อ๋อค่ะ เขาเรียกสีอะไรคะที่คุณแม่เปิ้ลทำมา
สีบราวน์น้ำตาล
สีบราวน์โอ้โห
บราวน์
บราวน์เราไม่กระจอกใช่ไหมเราเก่งทุกด้านภาษาอังกฤษเราก็ได้
ใช่เราไม่กระ จอก
เราไม่กระจอกใช่ไหม
แม่เอากระติกมาใส่น้ำแข็ง
เพลง ค่ะ อืม
เวลาลูกค้ามาซื้อน้ำแข็งใส่ไง
อ๋อค่ะ
แต่แม่ไม่ให้หนูกินวันนี้
ไม่เป็นจะเป็นหวัดด้วยลูกใช่ไหม
แม่ ไม่ให้หนูกินเลย
กินแล้วเสียงแหบ อากาศเย็น
เดี๋ยวค่อยให้พี่กองมาก่อนเดี๋ยวให้พี่กองมา
ค่ะพี่ก้องเรียนเสร็จก่อน
เนี่ยไฟของมันมันจะเป็นแบบนี้
อืม
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ ให้หนู ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก